สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับผม ตอนนี้ก็เก็บเพียงตารางบนหมดแล้วครับ เหลืออยู่ปุ้นหนึ่งตาราง ยังบ่แล้วเตื้อ เสร็จจากเอาเพียงขึ้นก้างก็เดี๋ยวก็ลุยตารางลุ่มครับ ควายวันนี้นี่ ตึงงัวตึงควายครับ กิ๋นเฟียงแห้งอย่างเดียวเลยวันนี้ กั๋วฝนจะตกครับ ปุ้น เมฆมันขึ้นมานัก กิ๋นเฟียงแห้งไปก่อนวันนี้ รถบรรทุกครับ บรรทุกเพียง เดี๋ยววันพูกน่าจะได้กิ๋นหญ้า จะได้มีเวลาตัดให้นะครับ ควายนี่มันจะกิ๋นเฟียงดีนะ จะบ่ขี้ใส่ครับ ถึงมันจะซอกจะย่ำเอ๊ะ มันก็จะปิ๊กมากิ๋นมะลูนหมดเลย แต่งัวบ่ได้ครับ งัว ถ้ามันซอกมันย่ำปุ๊บ มันจะบ่กิ๋นตี้เก่าละ ทกกิ๋นบนรถนี่ละ อยู่ดีๆ ฮ้อนก็มีน้ำหื้อเล่นอยู่ครับ มีน้ำหื้อต้มอยู่ อาจจะบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิป คาดว่าวันนี้ก็น่าจะแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาเฟียงไปลงก่อน เก็บเฟียงเสร็จก็จะเอาน้ำเข้าครับ หญ้าวันนี้มันจะได้แตกยอดพอ หญ้าในต้งในนานี่มันออกละ นี่ บ่เมินครับ ถ้าเอาน้ำเข้า หมอกเอารากเข้าครับ นี่ เฮาบ่ต้องเอาเข้าเป๋น 4 วัน 5 วันครับ นี่ หญ้ามันพร้อมจะเกิดแล้วครับ ดู นี่ หญ้านี่งัวควายชอบเล็มครับ ปี๋นี้เฮาบ่เยียะนาแล้งครับ นี่ หญ้านี่ หญ้าชุดนี้จะเป๋นหญ้าตี้ใหญ่ขึ้นมาครับ มันจะบ่ใจ้หญ้าตี้ใหญ่มาแล้วต๋าย มันจะเป๋นหญ้าตี้คลุมดินไปเลย ข้าวไฮ่นี่มันเกี่ยวก่อนครับ เดี๋ยวเอาเฟียงไปลงนะครับ ตี้เหลือนี่ก็ปล่อยงัวปล่อยควายกิ๋นในตารางไป ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านตี้เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ